สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TE - FONE . COM นะครับ อยู่ในช่วงรีวิวอัพเดท PES 2021 ครับ ก็วันนี้มาอัปเดต PES ประจำวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ เก้า พฤศจิกายนมาดูอย่างแรกครับใน Event mode ครับ ก็มาในสัปดาห์นี้มาเป็นทีมชาติครับ National Team Challenge กับ National Team Tour นะครับ ก็เล่น National Team Challenge เป็นแจกทองครับ เข้ามาก็ก็จะมีทีมมาให้เล่นด้วย แล้วก็แจกบอลทองไว้ครับ ก็ National Team Tour ก็เป็นแข่งกับบอทเหมือนกันนะครับ แข่งให้เลือกอันดับกี่ดาวก็ได้ครับ แข่งได้เลย มาดูใน E-football นะครับ มาดูอีเวนต์ก่อนนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อีเวนต์เป็น Open Challenge นะครับ แจกเหรียญนะครับ แจกเงินนะครับ สองหมื่นห้า นะครับ ต่อยิงครั้งแรก ยิงหนึ่งลูก สามลูกแล้วห้าลูกครับ ใน matchday ก็ Belgium England นะครับ สองอันนะครับ Potugal กับฝรั่งเศสสองอันเหมือนกันนะครับ ก็อันที่ Preset Team นั้นเขาให้มีนักเตะให้เอาไปเล่นเลยครับ มี full team มาให้อยู่แล้วในทีมชาติที่เราเลือกครับ เช่นเข้ามาแบบนี้ก็ อันนี้ก็คือรางวัลที่เขาแจกครับ ก็เล่นไป ให้ดีที่สุดก็เล่นให้ถึง หกพัน แต้มนะครับ จะได้ทองนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เขาให้เราจัดนักเตะไปเล่นเองครับ เนี่ยครับ เลือก England หรือ Belgium ก็ได้ครับ ตอนนี้ England น่าจะดีกว่าครับ จัดนักเตะไปเล่นเองครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้เขาก็จะมีฟูลทีมมาให้นะครับ นี่แหละครับ เข้าไปเลือกไปจัดได้ มีทั้งชุดสำรองชุดเสริมครับ
Ah ouais. Magic System. Ah, ça change pas.
อ่ามาดูทางของ ตัวแพ็คครับ มาดูทางตัวแพ็คมั่งครับ จุดสำคัญเลยครับ Featured Player มาแล้วครับ ไปดูบล็อกดอก่อนครับแพ็คบล็อกดอ Club Star Worldwide นะครับ มีบอลดำก็เยอะอยู่ครับ เปิดกันได้ครับวันนี้ มีบอลดำสามสิบคนบอลทองเก้าสิบบอลเงินร้อยแปดสิบครับ มีนักเตะทั้งหมดสามร้อยคนนะครับ มาดูใน special ครับ มี National Team Selection Belgium ครับ ดูดีก็เดอะบอย เควินเดอะบอยครับคนนี้ดีสุดในแพ็คแล้วก็ลูกากูครับ อันเดอร์เวเทล ยูริเตเลมองก็มีครับ แล้วก็เวสเซลครับ ผู้รักษาประตูแพ็คนี้เป็นซีมองมียองเล่ครับ แล้วก็มีมาสี่แพ็คนะครับ Featured Player อันนี้ National Team Selection England หรือของอังกฤษนะครับทีมชาติ ดีสุดก็แฮร์รี่เคนกับเซอร์ลิงครับ ก็มีเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ โจโกเมสก็มีครับแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันครับ ของลิเวอร์พูลติดมาสามตัวครับปีนี้ เอาแพ็คนี้ครับ มีเจดอนซันโชจอร์แดนพิกฟอร์ดครับ แล้วก็ดีแคนไรท์ครับเพิ่งติดทีมชาติมาใหม่ มาดู National Team Selection Potugal ครับ ก็ดีสุดก็ต้องคนนี้แล้วครับพี่โดครับคริสเตียโนโรนัลโด บรูโน่ แฟร์นันเดสครับ อ่าประตูแพ็คนี้เป็นลุย ปาตริซิโอครับ โจกันเซโลครับแบ็คขวา แล้วก็คนนี้ขาดไม่ได้ครับโจฟิลิก เซนเตอร์ก็ลูเบนดีแอส กับทางเปเป้นะครับแล้วก็ ดี เอ็ม เอฟ กับกลางรับดานิโลเปเรล่าครับ อ่าแล้วก็ National Team Selection ฝรั่งเศสครับดีสุดก็คนนี้ครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับ แล้วก็มีกองกลางโกโลกองเต้ครับเซนเตอร์ลาเฟลวาราน อองตวนกรีซมันก็มาประตูแพ็คนี้ก็กัปตันทีมคนนี้ครับอูโกโยริสครับ เซนเตอร์เฮอร์นันเดสครับของบาเยิร์นปอป็อกบาก็ติดไปครับแพ็คนี้ โอลิเวียชิลูครับ แล้วก็มี Iconic Moment Man City ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็ พี โอ ที ดับเบิลยู Worldwide ประจำสัปดาห์ก็ยังอยู่นะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ สาม วันนะครับ ก็ ไม่ไม่ถึง สาม วันนะครับ สอง วันนิดๆก็ไปเปิดกันได้ครับ เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็เลยจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Magic System. Ah, ça change pas. Ah, Shaoki avec Red One. Est-ce que ça marche? Ça va pas.
Feel the magic in the air. Aïe, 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 levez les mains en l'air. Allez, allez, allez. Feel the magic in the air. Aïe, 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 levez les mains en l'air. Allez, allez, allez.
Feel the magic in the air. Magic System, Red One, Shaoki. Hey, yeah, c'est le feu. Feel the magic in the air.
Comme d'habitude, on est calé. Comme toujours, ça va aller. On te met l'ambiance à gogo. Tous ensemble, on fait le show. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis, c'est bien faire la folie. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Oh, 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 oh.